สบายดี คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนกลับบ้านเนาะจ้า เฮ็ดข้าวต้มเดือน 10 หังก็สิมีเวลาเอาลงเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าเฮาเฮ็ดหยังแหน่ ขั้นตอนแรกเฮาก็จะตัดใบตองกันเนาะ เฮาก็จะตัดใบตองไปเรื่อยๆเนาะจ้า ไปเบิ่ง ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า หลังจากเฮาตัดใบตองแล้วเฮาก็จะมาห่อกันเนาะจ้า แต่ว่าเฮาห่อบ่เป็นเนาะจ้า ให้อีแม่ลาวห่อผู้เดียว เฮาก็มีแต่ซอยลาวเช็ดใบตองแล้วก็ตัดใบตองแค่นั้นเนาะจ้า เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็น ลองห่อแล้วแต่ว่าแนวใดมันก็บ่เป็นหั้นนะ เฮ็ดแนวกินแซ่บแล้วก็เฮ็ดข้าวต้มเฮ็ดหยังก็คือสุดยอด ก็คือฝีมือของแม่เฮานั่นเองเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็จะเฮ็ดข้าวต้มไปแล้วก็คุยๆกันไปเนาะจ้า คุยกันไปเรื่องนั่นเรื่องนี้จั่งซี้หั้นนะ เมืออยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาเนาะจ้า บ้านเฮานี่คือบ่มีหยังหลาย แต่ว่าเฮาก็อบอุ่น เฮาได้อยู่นำครอบครัว ได้อยู่นำแม่นำพ่อเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากเฮ็ดมาสักพัก นายแม่ลาวก็เมื่อยแข้งเนาะจ้า ลาวก็ขอเหยียดแข้งก่อนจักหน่อยลาวว่า เพราะว่าลาวเมื่อย ลาวปวดแข้งปวดขาเนาะจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เพราะว่าเป็นคลิปที่เฮ็ดข้าวต้มซื่อๆเนาะจ้า กะฝากติดตาม ฝากติชมได้เด้อ เฮาก็จะลองห่อเบิ่งเนาะจ้าว่าห่อเป็นบ่ แต่ก็มึนๆอยู่ ก็เลยถามแม่ว่าห่อจั่งใด เอาไปทางใด <laughs> มึนเติบ เพราะว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะจ้า เคยเฮ็ดตั้งแต่โดนแล้ว แต่ก็ลืมแล้ว เพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้เฮ็ดเด้ เพราะว่านานๆเฮาสิกลับบ้านทีเนาะจ้า ก็ลองห่อๆไป หือ คือบ่งามว่าซั่น ห่อจั่งใด ห่อได้อยู่แต่ว่ามันบ่สวย มันบ่งามเพิ่นว่า หลังจากนั้นแม่ปุ้งเพิ่นก็จะมาซอยห่อ เพิ่นว่ามาซอยห่อ ก็พากันลองห่อเบิ่งเนาะจ้าว่าสิห่อได้บ่ ห่อเป็นบ่ ห่องามบ่ เพิ่นว่า ลองพากันห่อๆเบิ่งแม่ปุ้งแล้วก็เฮาเนาะจ้า คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะจ้า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากติดตามแหน่เด้อ บ๊ายบาย